สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนู แกงเปรอะหน่อไม้ใส่แคบหมูจ้าเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยน้ำยานางก็คั้นไว้แล้ว ตั้งหม้อน้ำยานางใส่ลงไปค่ะ พอน้ำยานางเดือด เฮาก็สิเอาตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกแห้งที่ตำกับหัวหอมแดงไว้เด้อค่ะเด้อ โขลกบ่ได้ละเอียดมากมาย ตามด้วยหน่อไม้ที่เฮาต้มไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ จ้า หน่อไม้ฝาน หน่อไม้ที่ต้มไว้แล้ว สำเร็จรูปแล้ว ยายแพรเฮ็ดเองทั้งนั้นค่ะ แล้วก็จะเอามาลงเนาะค่ะเนาะ โคเลโคเลจักหน่อย ทีนี้เฮาก็จะเตรียมข้าวเบือเด้อค่ะ ข้าวเบือนี่คือหยัง ข้าวเบือก็คือข้าวสาร ข้าวสารเหนียว เฮาเอาไปแช่น้ำ เหมือนกับว่าแช่น้ำเหมือนที่เฮาจะนึ่งล่ะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเฮาจะแบ่งไว้ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ไปโขลกให้ละเอียด อันนี้พ่อบ้านก็จัดการให้ค่ะ โขลกก็บ่ละเอียดท่อแป้งเนาะค่ะเนาะ อาจจะเป็นเม็ดน้อยๆ เพราะว่าตอนแรกๆ น้ำมันเดือดแม่นบ่ค่ะ แล้วทีนี้พอเฮาเอาส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้ว ความร้อนของหม้อ ความร้อนของน้ำก็จะลดลง จะบ่ฮ้อนหลาย บ่เดือดหลาย เฮาก็สิเอาข้าวเบือลงไปในตอนนั้นค่ะ แล้วก็กระจาย แล้วก็คนให้ข้าวเบือละลายไปกับน้ำพี่น้องจ๋า มันจะได้บ่ติดก้นหม้อเนาะค่ะ แล้วทีนี้เฮาจะมาปรุงรสด้วยชูรส ผงนัวล่ะค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาร้าขวด ผู้ใดมีน้ำปลาร้าดิบที่มันนัวๆ นงๆ น่ะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แต่มื้อนี้ยายแพรบ่มีเนาะค่ะเนาะ มีน้ำปลาร้าขวดก็เลยต้องใส่น้ำปลาร้าขวด แล้วก็เดาะรสชาติด้วยเกลือ พี่น้องจ๋า แกงหน่อไม้หรือว่าอาหารอีสาน ถ้าเฮาเดาะเกลือมันจะเฮ็ดให้รสชาติเข้มข้น แล้วก็แซ่บ อันนี้คือสูตรดั้งเดิมค่ะ พี่น้องจ๋า เมื่อเฮาปิดหม้อพักไว้ ให้ทุกอย่างมันเดือดนะคะ ส่วนผสมแบบว่าละลายหรือว่าหน่อไม้ก็เริ่มจะสุก ตามด้วยแคบหมูจ้า เอาแคบหมูลงไปเลยพี่น้อง นี่ แคบหมูที่ยายแพรเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้หม้อนี่จะมีรสชาติที่หอมแคบหมู แล้วก็น้ำมันจากแคบหมูก็จะออกมานิดหน่อย เฮ็ดให้แกงหน่อไม้หม้อนี่แบบ โอ้ พี่น้อง บ่อยากบรรยายเลย เพราะว่ามันแซ่บแฮงอีหลี บ่ได้ย้องเจ้าของพี่น้อง อีหลี นี่ล่ะค่ะ เพื่อนๆ ต้องการที่จะเอาสูตรนี้ไปใช้ ลองไปแกงเบิ่ง บ่ต้องใส่หมู ใส่แคบหมูไปเลยค่ะ จะแซ่บมาก ทีนี้พอเฮาซิมรสชาติแล้ว มันก็ยังบ่โอเคแม่นบ่ค่ะ มันอาจสิขาดแหน่ มันก็สิอาจแบบรสชาติแบบปิ๊งๆ แหน่จักหน่อย ยังบ่ได้ถูกใจเฮา เฮาก็เพิ่มปรุงรสเข้าไปจ้ะเพื่อนๆ บ่พอน้ำปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้า บ่พอชูรสก็ใส่ชูรสเข้าไปจ้ะ ตบท้ายด้วยองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดค่ะ ใบชะอม แล้วก็ต้นหอมจ้ะเพื่อนๆ ตุ้มลงไปเลยค่ะ จะเพิ่มความหอมของแกงหน่อไม้ได้แบบอย่างดีเลยค่ะ แต่มื้อนี้บ่มีใบแมงลักเด้อค่ะเด้อ ยายแพรจะใส่ใบกะเพราแกมเข้าไปนิดหน่อย เพิ่มความหอม โอ้ บอกเลยค่ะว่าแกงหน่อไม้หม้อนี้แซ่บคักพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อ ทุกการรับชมวิดีโอ คลิปนี้ยายแพรขอจบเพียงเท่านี้จ้า